วันนี้ครูแองจี้จะพามาตามหานักเรียนชายที่สวยที่สุดในโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองค่ะ คิดว่านักเรียนชายคนไหนสวยที่สุดในโรงเรียนคะ ก็ต้องน้องลินห้าทับสามอยู่แล้วค่ะสาวเกาหลีเลยล่ะ เออ เดี๋ยวเราไปถามคนต่อไปกันค่ะ ว่านักเรียนชายคนไหนสวยที่สุดในโรงเรียนคะ
พี่ลินห้าทับสามเป็นผู้หญิงครับ
จริงเหรอ อุ้ยเดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะว่าใครคือลินห้าทับสามนะคะทุกคน สไปคิดว่านักเรียนชายคนไหนสวยที่สุดในโรงเรียนคะ
อืมน่าจะพี่ลินห้าทับสามครับ
เฮ้ยพี่ลินห้าทับสามมาแบบปังเวอร์นักเรียนชายคนไหนสวยที่สุดในโรงเรียนคะ
พี่ลินห้าทับสามครับ
อุ้ยจริงเหรอ อุ้ยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวไปตามหาลินกันนะคะ
ไป
ไป อุ้ยชอบอ่ะ ชอบอ่ะ ไป เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ไป
ไป รู้สึกยังไงคะที่ทุกคนในโรงเรียนโหวตให้เราเป็นผู้ชายที่สวยที่สุดในโรงเรียนค่ะ
รู้สึกเขินค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจมาก
แล้วเราคิดว่าเราสวยจริงไหม
อันนิดหนึ่งแล้วกันเนาะค่ะ
อ่าหมุนตัวโชว์หนึ่งทีค่ะ
ก็มั่นใจ
เออ ก็สวยจริงนะคะทุกคน ถ้าใครอยากให้แองจี้ไปสัมภาษณ์นักเรียนถึงหัวข้ออะไร คอมเมนต์มาได้นะคะ เออ